สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ หรือว่า สวัสดีค่ะ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၺႃးၵပ်း ၼွင်ႉ Buakaew KengTung ထႅင်ႈမိူၼ်ၵဝ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew တေမႃးလဝ်ႈလိူင်ႈဢီႈသင်ႁႂ်ႈၾင်း လဝ်ႈလိူင်ႈဢီႈသင်။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew ပႆဝဵင်းမႃး လႄႈ လႆႈၺႃးဢီႈသင်မႃး လႄႈၵေႃႈ လႆႈတေမႃးဝႃႈႁႂ်ႈပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းလႆႈၾင်း လႄႈၵေႃႈ သမ်လပ်းၽႂ်တီႈ ဢူၺ်း တီႈထိုင်ပီမႂ်ႇယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ တီႈထိုင်ၶရိတ်ႉသမတ်ႉယဝ်ႉ တီႈပႆသိုဝ်ႉၵွၼ်ႇ တွၼ်ႈၶရိတ်ႉသမတ်ႉတီႈလႂ် တီႈတဵမ်ၶွင်ၾၼ်ဢီႈသင်ဝႆႉပၼ် ၵူၼ်းၽိသဵတ်ႇၶွင်ႁဝ်း เช่น แฟนႁႃႉ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁႃႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew ၵေႃႈ တေမႃးၼႄႉၼမ်းၼႂ်းလိူင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับน้อง Buakaew KengTung อีกเช่นเคย อย่าเพิ่งเบื่อนะทุกคน เพราะว่าถ่ายในมุมนี้ ในเสื้อผ้าแบบนี้ สามคลิปรวดเลยนะคะ ก็คือวันนี้น้องแก้วไปเวียงมาเนาะ ก็ไปเจอว่า เฮ้ย เขาจัดเตรียมแบบว่าต้นคริสต์มาส แล้วก็อะไรหลายๆ อย่างเลยในเวียงนะคะ ก็วันนี้น้องแก้วก็จะมาบอกว่า เราจะไปซื้อต้นคริสต์มาสได้จากที่ไหน แล้วเราจะซื้อของขวัญพิเศษ ของขวัญเตรียมไว้ให้กับคนพิเศษเรา ของขวัญนั้นเราจะซื้ออะไรดี ถ้าใครยังคิดไม่ออกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะซื้ออะไรดี แล้วคนที่เขาแบบว่าได้ของขวัญเราไปเขาจะชอบไหม แล้วก็คือคนพิเศษของเราก็จะมียังไงอะ มีสามแบบเนาะ ก็คือพ่อแม่ แล้วก็จะเป็นพี่น้อง แล้วก็แฟนนะคะ ก็จะมีสามรูปแบบนี้นะคะ ที่น้องแก้วจะบอกในวันนี้นะคะ ก็หลายๆ คนที่เตรียมต้นคริสต์มาสนะคะ ก็ตามในเวียงค่ะ ร้านค้าตามในเวียงมีทุกร้านนะคะ ที่เขาขายต้นดอกไม้ ที่เขาขายตุ๊กตาอะไรแบบนี้ ก็จะมีต้นคริสต์มาสนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ส่วนของขวัญนะคะ วันนี้น้องแก้วก็จะยกตัวอย่าง เช่น ซื้อให้แฟนเราก่อนเลยนะคะ ซื้อให้แฟนเรา ถ้าสมมุติแฟน เอ้ย มันจะมีแบบว่าแฟนเราเป็นผู้หญิง แฟนเราเป็นผู้ชายแบบนี้ด้วยเนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าแฟนเราเป็นผู้หญิงนะคะ สิ่งที่จะซื้อให้เขานั้นก็จะมีนี่ค่ะ สร้อยนะคะ สร้อยเงินสวยๆ ให้สักอันนึง หรือว่าแหวนสักวงหนึ่ง หรือว่าที่สำคัญ ช่วงนี้ถ้าคุณรักแฟนคุณจริงๆ อ่ะ คุณก็ต้องใส่ใจสุขภาพแฟนคุณด้วยใช่ไหม คุณก็ซื้อเสื้อกันหนาวเลยค่ะ นี่ดูสิ ขนาดเอาออกแล้วผืนนึงนะคะทุกคน ช่วงนี้มันหนาวมาก ซื้อเสื้อกันหนาวอ่ะ ไม่ว่าจะให้ใคร หรือว่าในเนื่องโอกาสอะไร มันก็คือให้ได้เนาะ คือแบบเราต้องดูว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันหนาวหรือว่ามันร้อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ซื้อเสื้อกันหนาวให้เนี่ย สำหรับน้อง Buakaew แล้วก็สำหรับความคิดของน้องนะ ไม่ว่าจะให้เพื่อน ให้พี่ ให้น้อง หรือว่าให้ใครก็ตาม มันก็คือเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆ คนต้องการ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาว ทุกๆ คนก็คือเลือกซื้อกันอยู่แล้วว่าเป็นเสื้อกันหนาวแบบไหนนะคะ แบบเนี้ย อันนี้ก็จะห่อคอ น้อง Buakaew เองก็ยังมีผืนเดียวเหมือนกันนะ ห่อคอแบบเนี้ย แล้วก็จะมีเสื้อกันหนาวแบบหนาๆหรือว่าคลุมนิดเดียวหรือว่าอะไรยังไงก็ได้หรือจะซื้อรองเท้าเนาะที่เขา ยังไงอะ ที่เชียงตุงก็จะเรียกว่าแคปซ็อกนะคะคือรองเท้าอะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีซื้อรองเท้าให้ก็ได้หรือว่าแหวนหรือว่าอะไรก็ได้ถ้าหากเป็นแฟนเรานะคะเราจะซื้อประมาณนี้เนาะถ้าหากว่า แฟนเราเป็นผู้หญิงเราก็ซื้อสร้อยก็ได้หรือว่าแหวนก็ได้แต่ถ้าหากว่าแฟนเราเป็นผู้ชายเราก็สามารถซื้อเสื้อให้เขาเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันดีมันอบอุ่นแล้วก็เวลาใส่แล้วมันจะ บอกได้คำเดียวว่ามันฟินเลยเนาะคือแบบแฟนเราซื้อให้อ่ะทุกคนถ้าสมมุติว่า <coughs> เราจะซื้ออันนี้ห้ามซื้อนะทุกคนเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนั่นเองนะคะนั่นก็ได้แก่ตุ๊กตาดอกไม้ คุณจะซื้อมาทำไมตุ๊กตา คือ แล้วแกก็เข้าใจว่ามันเป็น inner มันเป็นแบบว่าความชอบของวัยรุ่นใช่ไหมแต่ ถ้าสมมุติว่า ตุ๊กตาน่ะมันกินได้ก็โอเคเนาะแต่อันนี้คือมันกินไม่ได้แค่เอาไปประดับบ้านแค่นั้นเองแค่เอาไปตั้งโชว์แบบนั้นเองแต่คุณจะต้องเลือกซื้อที่มันใช้ประโยชน์ได้ที่มันแบบว่าโอเคแล้วใช้ประโยชน์แล้วมันมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะต้องเลือกซื้ออะไรที่มันมีประโยชน์นะคะเช่นที่น้องแก้วยกตัวอย่างขึ้นมานั้นหนึ่งคือแหวนใช่ไหมคะ ถ้าผู้หญิงอ่ะเราเป็นสาวๆอ่ะเราก็ต้องใส่แหวนอยู่แล้วถ้าเราต้องมีแหวนนะถ้าไม่มีแหวนนะก็จะแบบดูแบบไม่ค่อยโอเคอ่ะสำหรับสมัยน้องแก้วเป็นสาวๆน้องแก้วก็ใส่เยอะใส่ประมาณ2วง เราต้องมีแหวนนะต้องมีเพราะว่าผู้หญิงเราต้องมีแหวนแบบว่ามุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนิดหน่อยอันนี้คือเราใช้ประโยชน์แล้วคือแหวนเนี่ยเราใช้ได้ไม่ใช่ว่าเราเป็นแค่สาวๆเราเป็นแม่บ้านแม่เรือนเราก็ใส่ได้แหวนอ่ะ มันเป็นแหวนเพชรเนาะใส่ได้แล้วสมมุติสร้อยคอเนี่ยยิ่งดีอีกทุกคนทำไมมันถึงได้ดีใช่ไหมคะ น้องแก้วยกตัวอย่างเช่นของน้องแก้วเนี่ยคือตอนเป็นสาวๆเนี่ยเราก็จะห้อยแบบอุ๊ยเป็นเกล็ดแบบดอกไม้เป็นอะไรงุ้งงิ้งฟุ้งฟิ้งสวยงามมากแต่ตอนนี้เราเป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่จะทำให้เราต้องเปลี่ยนจากอุ้งงิ้งฟุ้งฟิ้งมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือเราใช้ประโยชน์ไงคะแล้วประโยชน์จากเสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้อ คือถ้าเสื้อกันหนาวเราก็ใส่ในหน้าหนาวได้ถ้าสมมุติเสื้อข้างนอกแบบนี้เนาะอันนี้เราก็ใส่ได้ทุกฤดู อันนี้คือประโยชน์สิ่งของที่น้องแก้วยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ฟังนะคะแล้ว ข้อที่2ที่น้องแก้วจะตอบนั่นก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราอันนี้ก็จะเป็นท่านจะเป็นคนพิเศษของสำหรับ คนในบ้านเราเนาะเราก็ยกตัวอย่างว่าเขาเป็นคนพิเศษนะคะอันนี้น้องแก้วแนะนำว่าให้ ซื้อ นี่เหมือนกันซื้อเสื้อกันหนาว ซื้อกางเกงกันหนาว กางเกงที่มันหนาๆที่มันกันหนาวได้ แล้วก็ถุงเท้า แล้วก็จะมีนาฬิกาก็ได้ หมวกก็ได้ หมวกที่มันกันหนาวอ่ะเนาะ ถ้าสมมุติเป็นพ่อแม่เราเราควรซื้อแบบนี้ให้ เพราะอะไรสิ่งของแบบนี้เราจะใช้ประโยชน์ได้ยาวนาน แล้วก็จะมีในเรื่องที่ว่าให้เป็นเงินก็ได้ เพราะว่าถ้าเราให้เป็นเงินเนี่ยเขาก็จะเอาไปซื้อแบบว่าเอ้ยสิ่งของที่เขาจำเป็นแล้วสองที่เขาจะซื้อนั่นก็คือยาของเขา เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นพ่อแม่เราอะเนาะเขาก็สูงอายุแล้วเขาก็ต้องมีโรคประจำตัวต้องไปหาคุณหมอนู่นนี่นี่อันนี้คือเขาจำเป็นนะคะ เช่นนาฬิกา พ่อแม่ของเราเนี่ยเขาดูโทรศัพท์บางครั้งก็ไม่ดูเนาะเขาก็จะชอบใส่นาฬิกากัน แล้วหมวกก็มันคือกันหนาวอ่ะมันใส่แล้วมันอบอุ่นเอ้ยลูกฉันซื้อให้ฉันก็จะต้องใส่ มันก็จะมีความเป็นแบบนี้ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเวลาที่เราจะต้องซื้อให้พ่อให้แม่เรานะคะ อันนี้ ก็ซื้อได้ทุกโอกาสนะเลยนะคะ ก็นั่นจะเป็นรองเท้านะคะทุกคน รองเท้าเนี่ยเราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยคือดีที่สุด เพราะอะไรคือเขาใส่ทุกวัน แล้วเราต้องซื้อสองแบบนะทุกคนรองเท้าไม่ใช่แบบเดียวนะ คือเราจะต้องซื้อแบบว่าหนึ่งเราต้องซื้อรองเท้าที่แบบหรูหรานิดนึงเพื่อที่ให้เขาใส่ไปงานออกงานได้สองคือซื้อรองเท้าธรรมดาถูกๆก็ได้ อันนี้คือใส่อยู่บ้าน เราต้องให้โอกาสเขาแบบว่าเอ้ยคือแบบว่ายังไง คือให้เขาในเนื่องโอกาสพิเศษแบบนี้เขาก็จะดีใจมากอะไรแบบประมาณนี้เลยนะคะ ส่วน <coughs> ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ชายหรือว่าน้องชายหรือว่าเป็นญาติพี่น้องกันอะไรแบบนี้เนาะเราอยู่ต่างประเทศก็ได้หรือว่าเราอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ แต่มันถึงเวลาที่แบบว่าเอ้ยถึงช่วงเทศกาลอะไรสักอย่างเราก็อยากจะให้ของขวัญเขาใช่ไหมเราก็จะให้แบบว่าวิเป็นเสื้อก็ได้ เป็นนาฬิกาก็ได้ หรือว่าเป็นรองเท้าก็ได้ หรือเขาอยากได้อะไรเราก็ไปเลือกตรงนั้นให้เขาก็ได้นะคะ แต่น้องแก้วก็จะเน้นนะคะในเรื่องโอกาสทุกๆโอกาสเลย ก็เน้นให้ซื้อเสื้อผ้า หรือว่าให้ซื้อรองเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นญาติพี่น้องกันเราก็จะไม่รู้ว่าเท้าเขาขนาดใหญ่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นพ่อแม่เราอ่ะเราจะรู้ เพราะเราก็ต้องรู้เอาไว้ว่าพ่อแม่ของเราอ่ะขนาดขาเขาเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าสมมติเป็นพ่อของน้องแก้วแหละขนาดขาคุณพ่อจะเล็กกว่าของน้องแก้ว แล้วก็คุณแม่ก็เล็กกว่าขาของน้องแก้วใหญ่มาก เอาไปเป็นข้าวขาหมูนี่น่าจะอร่อย แต่ว่าผู้หญิงขาใหญ่มันก็ดูไม่ค่อยสวยอะเนาะอยากจะได้ขาเรียวๆแต่มันเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับน้องแก้วนะ ในตัวน้องแก้วถ้าสมมุติว่าเอ้ยน้องแก้วล่ะถ้าพี่ๆจะถามกลับมาว่าน้องแก้วอยากล่ะช่วงปีใหม่นี้อยากจะได้อะไรน้องแก้วก็ได้ของขวัญจากพี่ๆ FC ทุกๆคนแล้วนะคะ โดยการที่พี่ๆทุกคนนั้นสนับสนุนน้องแก้วด้วยที่นานั่นเองนะคะน้องแก้วก็ซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งแล้วก็รู้สึกขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ต่อไปนี้น้องแก้วก็ต้องทำงานให้ดีที่สุด แล้วก็มีรอยยิ้มให้ทุกคนได้ยิ้มหัวเราะไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่เลือกแบบว่าของขวัญให้แฟนไม่ถูกนะคะ ทักมาถามน้องแก้วก็ได้ เดี๋ยวน้องแก้วจะเป็นแม่สื่อหรือว่าจะเป็นคนที่เลือกของให้เองนะคะ ก็ ถ้าสมมุติเป็นผู้หญิงนะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาใช้ทุกวันอะที่เขาใช้บ่อยอะ ก็จะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าน้ำหอมนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากจะเอาใจแฟนนะคะ แต่สำหรับน้องแก้วเหรอ จะบอกว่าพี่ทองเอาใจน้องแก้วไหมไม่อะคืออะไร ก็เขาไม่เอาใจนะ แล้วก็เขาไม่เคยซื้อของให้เลย ตั้งแต่แต่งงานกันมาเขาไม่เคยซื้อของอะไรให้น้องแก้วเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งในเนื่องโอกาสพิเศษอะไรก็ไม่เขาไม่ซื้ออะไรให้เลย รู้สึกว่าเขาจะ ยังไงอะ เขาใส่ใจแต่เขาต้องการให้เราซื้อเองทั้งหมด แล้วก็เขาต้องการแบบว่า ให้เราทำเอง เขาไม่ต้องการมาทำให้เราอะไรประมาณนี้แล้วแกก็ไม่เข้าใจความรู้สึกเขาว่าเขา อะไรยังไงอะแต่ว่า เขาไม่ให้เราอะเราจะไปให้เขาทำไมน้องแกก็คือไม่ให้ก็คือจบอะไม่ให้ต่อไม่ให้มันก็คือแฟร์ๆไปเลยนะคะ แล้วก็คือยังไงอะเขาจะใส่ใจลูกค้าเขามาก แล้วก็จะใส่ใจพี่ๆ FC มากๆเลยนะคะน้องแก้วขอบอกตรงนี้เลยแล้วกัน ว่าใส่ใจสุดๆ ใส่ใจยังไง ขนาดที่เขาอะ ทุกๆวันนะ ตื่นมาตี 3ตี 4อะเพื่อไปขายของกลับ มาถึงบ้านอะตอนเที่ยงวัน ตอนเที่ยงวันเลยนะ แล้วก็คือกลับมาตอนเที่ยงวันกินข้าว แล้วก็ทำธุระแป๊บหนึ่งมันก็คือบ่ายโมง 2 โมงแล้วไง แล้วเขาก็นอน เขายังไม่มีเวลาอะไรเลยนะเขาไม่มีเวลาให้น้องแก้วเลยน้องแก้วก็ไม่เคยว่าเขาแต่เขากลับเอาเวลานั้นอะเวลาที่ว่างนิดเดียวอะไปทำคลิปให้ทุกคนได้ดู ทุกคนคิดดูสิ <laughs> เขาใส่ใจทุกคนมากขนาดไหนอะแล้วรายละเอียดในคลิปของเขาอะก็คือเยอะแล้วเขาก็ต้องใช้เวลาในการทำคลิปอะเยอะเหมือนกัน แล้วที่น้องแก้วรู้สึกน้อยใจมากในตอนนี้นั่นก็คือ เวลาที่แบบว่าลูกค้าเขาอะเนาะเวลาเขาไปขายของตามหมู่บ้านลูกค้าเขาก็จะสั่งในว่าเฮ้ยอยากได้ยาตัวนี้นะ พอจะหาให้ได้ไหมหรือว่าอยากได้ของตัวนี้นะ พอจะหาให้ได้ไหม ทุกคนถ้าเวลาลูกค้าเขาสั่งเนี่ยเขาก็จะบอกว่าซื้อให้เอาซื้อไปเลยซื้อไปให้อะเนาะโดยที่แบบว่าไม่ถามน้องแก้วเลยว่าน้องแก้วจะน้อยใจไหม ขนาดที่น้องแก้วสั่งของเขานะ วันนั้นสั่งสร้อยนี่แหละ เขาไปเวียงแล้วน้องแก้วสั่งสร้อย เขาไม่ได้สร้อยมาให้น้องแก้ว คิดว่าน้อยใจไหมทุกคน น้อยใจสุดๆเลยอะ <laughs> จะทำไงได้ล่ะทุกคน น้องแก้วยังต้องบังคับให้เขาไปกับน้องแก้วเพื่อที่จะไปซื้อสร้อย ของเจ้าของร้านที่ถึงบ้านเลยด้วยซ้ำไปด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นความน้อยใจสำหรับน้องแก้ว แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเข้าใจว่าเขาไม่มีเวลานะคะ ถึงเขาจะมีเวลา นิดๆหน่อยๆเพื่อทำคลิปให้ทุกคน อันนี้น้องแก้วก็ถือว่าเขาช่วยน้องแก้ว แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆสำหรับที่เขาว่าใส่ใจ FC เราด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องแก้วไม่รู้ว่าจะให้ความรู้พี่ๆ FC มากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็สำหรับเมอร์นี่ค่ะ น้องแก้วนั่นก็ได้ไปเวงมาหันเปิ่นขายต้นคริสต์มาสหลายๆค่ะ ก็เลยมาบอกแน่ว่าในเวลาคริสต์มาสนี่ก็เปิ้นที่มีแบบว่าเอ้ยปันของขวัญกันนะปันอีสังอันติของพิเศษพิเศษที่ระลึกปันปีปันน้องปันป่อปันแม่หรือว่าปันอันแตนปันหว่าวปันสาวเฮาห้าสักมื้อนี้ค่ะ แล้วเหมือนก็อาจจะที่ว่าเฮ้ยกึดออกว่าที่ปานนี่สร้างแล้วหัวที่ปานนี่สร้างอีกค่ะน้องแก้วก็เลยมาชี้แจงฮือปีๆน้องๆเฮาได้ตัวยาวค่ะก็หัวที่ ถูกใจยามถูกใจยากกับฮู้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครคือน้องแก้วชี้แจงทางกรรมก็ทักแชทมาก่อนเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ก่อนที่ลาปีๆน้องๆเฮาไว้กะอีค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งบันน้องแก้วพองค่ะไม่สูงค่ะ หรือว่าซอดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบในคอนเทนต์นี้นะคะ มาเล่าเรื่องประสบการณ์แบบนี้ให้ทุกคนได้ฟัง <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ทุกๆกำลังใจมากเลยนะคะ